สวัสดีนะครับ พี่ๆนานาสายตกนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตาม Living Channel นะครับ ใช้ชีวิตติดกล้องนะครับ วันนี้ผมถือโอกาสนะครับ มาที่คลอง เกือบจะถึงคลองด่านแล้วนะครับเพิ่งเลยสะพานส่งน้ำคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิมานะครับผม น้ำก็เริ่มมีแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะลองตกดูเหมือนกันนะครับผม แต่ตอนนี้คือมาหาสถานที่นะครับ รีวิวนะครับ อุปกรณ์ร่มนะครับผม ร่มตกชิงหลิวสปิว หรือเอาไปกางตกหน้าดินนะครับ หรือท่านจะเอาไปตีกอล์ฟตีกอล์ฟก็ได้นะครับ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ส่วนความยาวต่างๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดเพิ่มเติมให้ในในในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม น้ำหนักเหมือนกันน้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวใส่ให้นะครับผม เป็นร่มใหญ่นะครับ ความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ เมตรนะ ถุงด้านข้างกระเป๋าตัวนี้จะมีตัวเสียบนะครับ เสียบยึดดินนะครับ แล้วก็มีสมอให้สาม สามหลักสมอเป็นสมอพลาสติกนะครับผม ตัวนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้กัน เพราะว่าคือบางทีเราตกปลาเนี่ย แสงแดดมันขยับอยู่ตลอดนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ปักสมอบกกันเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้คือแกะให้ดูว่าอุปกรณ์ข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวนี้จะเป็นสามง่ามแบบนี้นะครับ ปักลงดินนะครับ ถ้าที่มีแบบนี้ก็คือสำหรับใช้เท้าเหยียบได้นะครับ ได้ดีเลยนะครับ เปลี่ยนรองเท้าก่อน <laughs> ข้างใน ข้างในจะมีอุปกรณ์นะครับ ส่วนประกอบสองชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็นร่มนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวท่อนนี้ ตัวนี้จะเป็นอ๋ออลูมิเนียมครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติกและก็ไม่ใช่เหล็กนะครับผม เพราะฉะนั้นเพราะมันเป็นอลูมิเนียมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ขึ้นสนิมนะครับ แต่เขาทำสีมาเป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวขอเก็บใส่รถก่อนนะ เพราะว่าลมแรงครับ เนี่ยก็เป็นถุงนะครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มีถุงให้นะครับถุงดำนะครับเก็บก่อน อุปกรณ์ข้างใน ในกระเป๋ามีทั้งหมด ส่วนประกอบมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับผม สี่ชิ้นแต่หลักๆเราก็จะใช้ประมาณสามชิ้นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยววิธีการ ปักร่มนะเผื่อสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ไปเข้าหมายตกชิงหลิวตกสปิวนะครับผมหลักๆเลยผมอยากให้ ดำเนินการวิธีการขั้นตอนประมาณนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคมาดูกันครับวิธีการปักร่มของผมนะแล้วแต่นะครับบางคนก็อาจจะชอบปักแบบนี้บางคนก็อาจจะวิธีมีวิธีการแบบอื่นนะครับแต่ว่าหลักๆผมอยากให้มือใหม่นะครับที่ดูคลิปผมปักแบบนี้นะครับร่มจะได้ไม่ปลิวนะครับ จะได้ไม่ล่มจมด้วยจะได้ไม่ล่มปลิวลงน้ำนะครับตามคลองตามบ่ออะไรอย่างนี้นะครับผมอายเขาครับอายเขาครับผมโอเคมาก่อนอื่นก็อยากให้ นำท่อนนะครับอลูมิเนียมท่อนแรกนะครับ อันนี้คือด้านบนที่เราจะเสียบร่มนะตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเสียบกับตัว สามขาหรือสามง่ามตัวนี้นะครับ ที่ใช้สำหรับปักดินนะ ก็องศาแล้วแต่คนชอบนะครับจะปักเป็นสามขาแบบ อ่า เนี่ยนะครับผมเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรือจะเบี่ยงนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่พยายามขันให้แน่นนะ อ่าก่อนอื่นผมลองแบบนี้นะครับ เราก็มาหาจุดที่เราจะปักก่อนนะครับ ตกตรงนี้นะสมมุติตรงนี้มีน้ำนะ ก็เหยียบนะครับผม ใช้เท้าเหยียบ เหยียบเข้าไป อันนี้ดินมันจะ อ่าสมมติอย่างนี้นะครับผม มั่นคงแล้วนะฐานเรามั่นคงแล้วเราค่อยมากางตัวนี้นะครับผม เราค่อยมากางตัวนี้เพราะว่าถ้าเรากางตัวนี้เลย หลักเรายังไม่ได้ปักนะครับลมมาแบบเนี้ย มันอาจจะพัดคามือเราหลุดไปนะครับ ปลิวไปเลยทีนี้ลำบากเลยนะครับผม ลำบากเลยนะ ต่อไปก็จะมากางร่มนะครับผม ร่มตัวนี้ ของ สเลเยอร์ฟิชชิ่ง นะครับนำเข้ามานะครับผม ตัวรัดข้างบนจะไม่มีนะจะมีตัวรัด เป็นผ้าตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แล้วก็ถือ วัสดุเดี๋ยวผมจะโฟกัสให้แต่ละจุดนะครับว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ กางให้ดูก่อน ค่อยๆ นี่ครับผมถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ปักหลักอ่ะลมมันพัดนะครับปลิวได้ อ่าโอเค ประมาณนี้ อันนี้ดัดได้นะครับ ก็ตัวนี้ดัดได้ด้วย ปรับเข้าไป เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวัสดุนะครับ ในแต่ละส่วนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ แต่ความแข็งแรงนั้นแข็งแรงกว่าแบบเดิมที่ผมใช้มากนะจะจะไม่แข็งแรง แต่อย่างเงี้ยราคาผมไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่การันตีราคาแล้วกันว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวใครสนใจก็สอบถามไว้ที่ใต้ลิงก์นะใต้ใต้คลิปนี้นะครับคอมคอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทางร้านเขามาตอบให้นะครับ สนใจก็ทักไปที่ สเลเยอร์ ฟิชชิ่ง นะครับนะอันนี้เรามาดูลายกันก่อน ลายร่มจะเป็นแบบนี้เลย สีสวยนะครับ ขนาดใหญ่นะ ความกว้างเมื่อกางแล้วนะครับ วัดเส้นผ่าศูนย์กลางของร่มอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ นะครับ สองเมตรสี่สิบเซนนะครับ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูนะ กางให้ดูนะ นี่นะครับผม จะต้านลมดีพอสมควรนะ จะไม่ จะไม่กระพือเหมือน เหมือนรุ่นก่อนที่ผมใช้นะครับ ตัวนั้นจะเป็นราคาถูก ตัวนี้ก็เหมาะสมที่จะนำไปใช้ตกปลาแบบชิงหลิวสปิวนะครับผม นะ ถ้าฐานเราดีนะครับ ฐานตรงข้างล่างเนี่ยเราดี มันจะ มันจะมั่นคงนะครับ อ่า โอเค นี่มาดูพลาสติกนะครับ ตัวก้านร่มนะครับ อันนี้เราเรียกก้านร่มแล้วกันเนาะ ซี่แล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเหมือนเป็นใยๆด้วยนะ อาจจะเป็นไฟเบอร์กลาสหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมถามสเลเยอร์อีกทีว่าวัสดุอะไรนะครับ แต่ผมเห็นมันเป็นใยๆนะ ก็ดีมีความแข็งแรงนะครับ แต่ไม่ใช่เหล็กนะ น้ำหนักถ้าเป็นเหล็ก เหล็กข้อเหล็กอะไรอย่างเงี้ย แต่นี้วัสดุก็จะเป็น เอ่อ มันจะตันหน่อยนะครับ ไม่มี ไม่มีรูข้างในนะครับ แข็งแรงนะ พลาสติกนะครับ ผ้า ผ้าร่มอย่างดีนะครับ อย่างดีแน่นอน สองชั้นนะครับเนี่ย ร่มสองชั้นเลย นี่ กัน ยู วี แน่นอน นี่ครับ ส่วนบนนะครับ ส่วนบน ก็ผ้าสองชั้นเนาะ ผ้าที่เพ้นลาย แล้วก็ผ้าสีดำนะครับ ตัวนี้น่าจะกัน ยู วี นะครับ ตัวนี้ก็กันระดับหนึ่งละนะ กันเป็นสองชั้นเลยนะครับ ป้องกัน ยู วี เลยตัวนี้นะ ส่วนลายก็จะบอกว่ามีเยอะนะครับ เดี๋ยวทางร้าน สเลเยอร์ จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเวลาถ่ายนะครับ ว่ามีกี่ลายนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ ส่วนวัสดุ แล้วก็ลักษณะของร่มขนาดนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยเท่ากันนะครับ เมื่อกางแล้วก็สองเมตรสี่สิบนะครับผม สีสวยมากเลย <laughs> ตัวนี้ผมไม่ได้เลือกเองนะครับ ก็คุณเกมบอสร้าน สเลเยอร์ฟิชชิ่ง เขาเอามาให้เลยนะครับ ตัวนี้สวยเลย สีสวยเลยนะครับ เดี๋ยวล็อตใหม่กำลังเข้ามานะครับผม อดใจรอนิดนึงนะ โอเคแบบนี้นะครับผม ด้านใน ด้านในแบบนี้เหมือนกันวัสดุนะครับ ตัวบนกับตัวล่างนี่เหมือนกัน แล้วก็มีช่อง มีช่องแบบนี้นะครับ ให้ลมมัน ระบายอากาศได้นะครับ ไม่ปิดทึบจนเกินไป ถ้าปิดทึบจนเกินไปลมมันมันเข้าแล้วมันอาจจะกระพือ แล้วก็ทำให้ร่มเราเสี่ยงที่จะปลิว แล้วก็เป็นภาระของตัว ตัวคานอ่าเขาเรียกอะไร แกนกลางตัวนี้ของของร่มนะครับ มันจะรับน้ำหนัก รับภาระจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็อลูมิเนียมนะครับ นะตัวนี้เป็นสปริงเหล็กนะครับ ดัดได้นะ ตัวนี้เอาไว้ดัดได้ ดัดองศาเอียงบัง นะครับบังแดดด้านไหนก็ตามตามที่เราถนัดเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับผม คล้ายๆ อ่าร่มทั่วไปนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้สำหรับล็อก ตัวนี้สำหรับล็อกนะครับผม มันจะโยกโยกหน่อยนะ <laughs> ลมมันพัดมานะ ตัวนี้ก็ล็อกนะครับ สลัก สลักปรับระดับนะครับ ยึดร่มก็จะมีทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับ มีตำแหน่งล่างสุด อันนี้จะเตี้ยสุด ยืดตัวกลางนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับ ส่วนใหญ่ผมอยากให้ทุกทุกท่านนะครับ ไม่เกิน ข้อกลางไปนะครับ เพราะว่าข้างบนมันมันสูงสูงก็จริงแต่ว่ามันอันตรายนะครับ เพราะว่าส่วนของเหล็กที่มันสวมไว้อะมันจะสั้นนะครับ ถ้าลมมาแรงๆเนี่ย มันอาจจะทำให้หักหรืออะไรได้ ก็ ถ้าพายุแรงๆเนาะโอเคนะครับ ส่วนความแข็งแรงก็ ผมก็ถือว่า ถ้าถ้าสิบก็จะให้ประมาณเก้านะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วถ้าโดนพายุแรงๆ ตอนนี้ก็ลมแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้ลมแรงเหมือนกัน ลมค่อนข้างแรงเลยนะ ถ้าใคร กลัวเรื่องลมพัดล่มปลิวอะไรก็ปักสมอได้นะครับ ปักสมอบกตรงนี้ นะเชือกให้มาแบบนี้นะครับ ปักได้เลยนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาที่เขาให้มาเป็นพลาสติกนะครับ ถ้าเราต้องการความแข็งแรงก็อาจจะดัดแปลงทำเป็นเหล็กนะครับ เพิ่มได้นะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้กันนะ ผมบอกตรงๆ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับร่มผ่านไปแล้วนะครับผม ใช้ได้เลย อันนี้ดัดได้ เดี๋ยวผมลองยืดข้างบนขึ้นไปอีก ข้อตรงกลางนะ กดตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ประมาณช่วงกลางเนี่ยกำลังดีนะครับ ความสูงไม่ไม่มากเกินจนเกินไปนะครับ ถ้าขึ้นไปอีกข้อหนึ่งผมผมว่า อ่าเหล็กที่ท่อนบนมาสวมกับท่อนล่างมันจะ เขาเรียกว่าสวมได้น้อยกว่า แล้วโอกาสเสี่ยงที่มันจะหักน่ะ มีสูงนะครับ ถ้าลมมาแรงๆก็หักได้นะ แต่ถ้าข้อกลางอย่างเงี้ยปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยกว่า ถ้าเรากางแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราค่อยขยับไปนะครับ ขยับไปเสียบตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ว่ากางตัวบน นะครับรอแล้วก็จะมาปักเสานะครับบางทีมือเราพลุงพลังก็ปลิวหลุดไปได้นะครับพยายามปักแล้วก็ใส่ข้อตัวนี้ยึดให้ยึดให้มั่นคงก่อนแล้วก็เสาตัวนี้เราปักตรงไหนไว้ก่อนก็ได้นะครับเราก็มาเสียบเสียบปุ๊บล็อกมั่นคงแล้วปุ๊บค่อยย้ายนะครับ ค่อยย้ายไปตำแหน่งที่เราจะ อยากตกปลา นะครับ โอเคนะครับผม โอเคมันจะมีจุดให้สังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับร่มตัวนี้นะผมก็เพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันตัวนี้จะเป็นพลาสติกเนาะ ทีนี้ วิธีการก็คือเวลาเราจะปลดนะครับก็ให้ดึงขึ้นไป นะให้ดึงให้ดึงเหนือขึ้นไปนะครับ ปลด แล้วก็ดึงนะเดี๋ยวนะ สมมติว่าตอนนี้เราจะหุบนะครับ หุบลงมาข้างใต้เลย ตัวสลักมันจะมีสามตำแหน่งเหมือนกันนะครับสูงสุดเดี๋ยวเราไปที่สูงสุดดูนะครับมันจะมีรูอยู่สามรูเห็นไหมเอ่ย สามรูนะครับผมผมจะไปตัวสุดเลยเราก็ไม่ต้องบีบก็ได้ครับเราแค่ดันขึ้นไป อ่าตัวแรกมันจะมันจะล็อกก่อนนะครับ ดันมาอีก ตัวที่สองนะครับผม ร่มก็จะกาง ใน แบนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าสูงสุดก็จะแบนสุด อ่านี่สูงสุดเลยนะครับ ร่มเป็นไงบ้าง อ่ามันจะระบายอากาศได้ดีขึ้นครับ เห็นไหมเอ่ยช่องอากาศ เยอะขึ้นนะครับผมระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับ ลมก็จะผ่านได้ดีจะไม่ต้านลมนะครับแบบนี้ อันนี้ก็คือสลักบนสุดนะถ้าสลักกลางลงมา อ่าสลักกลางลงมาก็มันจะจะขยับนะครับรูด้านข้างของร่มชั้นระหว่างชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยนะครับ ให้มัน ขยับชิดกันนะครับจนกว่าเราจะปรับลงมาที่ระดับล่างสุด อ้าวไปไหนละอึ๊บอ่าถ้าล่างสุดก็จะ พอๆกันแต่ว่าองศาของการ กางร่มอ่ะมันจะเขาเรียกว่ามันจะเฉียงลงนะครับ อ่าแทบจะไม่ต่างกันมาก <laughs> นะก็เป็น ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตรงนี้นะเผื่อใครสงสัยนะครับ เนี่ยครับมันมีสามรูไว้ทำไมนะครับ เอาไว้ปรับ นะครับบานสุดข้างบนนะครับบานกลาง ตัวกลางแล้วก็บานพอประมาณตัวล่างนะส่วนใหญ่ที่ผมใช้ก็น่าจะเป็นประมาณตัวล่างนะครับผม โอเคนะครับ